สวัสดีครับสวัสดีครับพบกับถนอมศักดิ์ Channel เช่นเคยครับ อี พี นี้นะครับ ก็ จะพาไปขึ้นสะเดาครับคุณผู้ชม ตอนนี้ สะเดาเริ่มออกแล้วนะครับ เพราะว่า เอ่อเริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวอะไรกันแล้วนะครับ ผมกับพ่อตาก็จะพา ไปตัดสะเดากันนี่นะครับพ่อตาผมอยู่นี่ ไปนะครับเดี๋ยวไปหาสะเดากันไม่รู้จะออกยอดเยอะหรือเปล่านะ
มาแล้วยูทูบมาแล้วมาแล้วยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
นะนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวไปขึ้นสะเดากันนะครับผมเดี๋ยวไปรอสะเดากันผมกับพ่อตาไป
เออ
ขึ้นสะเดา
คุยกับเต๋าอยู่ เออพี่ยูทูบ
นี่ครับตัวนี้นะครับ ไม่รู้มันออกเยอะหรือเปล่า อู้เริ่มบาน แต่เริ่มบานกันเยอะแล้วนะ นู่นนะ ไปปลายเริ่มบานหมดแล้วคุณผู้ชม แล้วมันเผลอออกตอนไหนแล้วเนี่ย
เปลี่ยนไปเหรอ
เออนู่นนะ บานหมดเลย ออกตอนไหนล่ะเนี่ย
มีเก้าอี้หรือเปล่าวะ
นั่นนะครับ
กลัวกิ่งจะหักเหรอ
นี่ โอ้โหยอดนี้คุณผู้ชมยอดเดียวนี่คืออยู่เลยครับ ดูพุ่มนี้ฮะ ให้ดูใกล้ๆโอ้นี่ พุ่มเดียวนี่อยู่เลยครับคุณผู้ชม
ได้ไปทำงานเหรอ
โอ้โห นะครับอ่ะ เดี๋ยวมารุ้นกันครับมารุ้นกัน อยู่เลยครับกิ่งเดียว ช่อเดียวนี่เป็นเรื่องเลยฮะดูนะครับ ให้ดูใกล้ โอ้โห เนี่ย <laughs> ช่อเดียวที่อยู่เลยกิ่งเดียวเนี่ยฮะ ช่อเดียวกินกันทั้งอำเภอเลยครับผมนี่ฮะ โอ้โห เดี๋ยวครับดู ดูกิ่งเดียว ดูแกหากาละ เต็มเตี้ยครับคุณผู้ชม ดูว่าดูนะ โอ้โห โอ้โห <laughs> ดูครับแต่บานบานบานก็มีนะนู่นข้างบนนู่นอีกอัน ครับ เดี๋ยวผมจะไปสอยช่วยพ่อตาก่อน <laughs> ยอดเดียวอยู่เลยครับคุณผู้ชม อ่า โอ้โหบานหมดเลย
อ๋อ
โอ้โห บานหมดแล้วเนี่ยบานหมดแล้วเนี่ย
เย้ ไปกินไปก็ไปไหน
นะ เดี๋ยว สองสองยอดพอเลยครับคุณผู้ชม โอ้โห
เดี๋ยวหยิบใบออกก่อน
อ่าเดี๋ยวไปก่อน
อืม
โอ้โห สองสองช่อพอเลยครับ โอ้โห เป็นสะเดามันครับคุณผู้ชม ดอกแรกแห่งปีเลยครับ สองช่อเลยครับพอเลยครับเนี่ย โอ้โห งามอะไรขนาดนี้ครับเป็นสะเดามันครับคุณผู้ชมนี่ฮะ โอ้โหต้นเตี้ยๆเลยครับ ต้นเตี้ยนิดเดียว โอ้ สองช่อกินกันทั้งอำเภอครับคุณผู้ชมเนี่ย เป็นสะเดามันนะสะเดามัน โอ้โห
สวย เลยเนี่ยคนนั้นเนี่ยมัน
สองยอดได้พอเลยครับ
เออที่จมก็จม
โอ้โห
เออ
สุดยอดเลยคุณผู้ชม สองยอดกินได้ทั้งอำเภอครับดูนะ
นี่มันกำลัง มีใบอ่อนนี่แก้ว
เออไม่อ่อนเจ้า
เออ
เนี่ยครับ โอ้โห อลังการมาก มานั่งเด็ดกันครับคุณผู้ชม อลังการงานสร้างมากเลยครับ ดู สองยอดนี่กินกันได้ทั้งอำเภอเลยครับ แกบอกถ้ามีใบอ่อนนะจะอร่อยอยู่ใบอ่อนมา
เดี๋ยวใช้น้ำเทไว้ ไอ้เปิ้ลมันไม่เคยหยาดไปมัน ปล่อยชบานหมดเลย
เออเพิ่งไปเห็นนะเนี่ย
นะ
เพิ่งไปเห็น
อืม
โอ้โห มันก็เป็นช่อเดียวเนี่ยคุณผู้ชม ช่อเดียวมันแตกออกมา โอ้โห
เดี๋ยวสัก ช่อเดียวก็โอ
โอ้โห
้ ย เดี๋ยวแช่ใช้กำลัง แช่ว่าลวกเย็นเย็น
อ่า น้ำพริกต้องเข้าแล้วครับคุณผู้ชม สะเดา แล้วก็มา มา ลิเอาแขนงนี่ออกอ่ะที่มันแตกยอดออกมา โอ้ เพิ่งเคยเห็นนะครับอะไรจะงามขนาดนี้ครับ สะเดามัน เป็นยอดแรกแห่งปีเลยครับผมสำหรับสะเดาต้นนี้นะฮะ เป็นสะเดามันก็ไม่ไม่ขมมากเท่าไหร่ครับไม่ขมมากเท่าไหร่ขมพอทนได้ ขมพอทนได้ก็คือขมอร่อยนั่นเองนะครับสายขมนะ สายขมไม่ควรพลาดนะสายขมสายขมนี่จะชอบเลยขมขนาดนี้นะครับ ก็คือมันขมไม่เยอะ ขมไม่เยอะ ดูฮะพุ่มไหม โอ้โห เดี๋ยวเก็บทับภาพปกนะเดี๋ยวไปทำภาพปกนะครับ จะตัดทับเป็นภาพปก โอ้โห ครับผม เอาสะเดามันมาฝากครับ อี พี นี้นะครับยอดแรกแห่งปีนะครับก็อย่าลืมกดติดตาม ตึ้งๆนะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อให้กำลังใจ
กินไหมครับ อร่อยนะครับ
อร่อยครับ
กระเดาเดือนสิบสองนะครับ
เดือนสิบสองครับนี่นี่
เดือนอื่นมันไม่มี
เอออะไรฮะ
มันมีแต่เดือนนี้เดือนเดียว
ครับผม อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใหม่ๆต่อไปนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกิ้งๆด้วยนะฮะ อี พีต่อไปก็พบกับพวกเรากับผมกับพ่อตานะครับผมนะครับก็ต้องขอกล่าว
พยายามเอาตุ่มๆเนี่ยไว้มีตุ่มๆเนี่ย
นะครับ คำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ไว้ เอาตุ่มๆไหม พอแล้วก็มีตุ้มไป